วัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้เรามาเก็บพัสดุกันแล้วนะคะ อุ้ยวันนี้มาเลขกันวะ ได้ไรมาบ้าง ไอ้ไรวะอุ้ย ของน้องเจคอบเพนเลยนะคะ ไอ้วะ ไอ้วะ โอ้โห เจคอบ นี่นะคะไม่ได้เป็น หมวกค่ะสวยสำหรับหน้าหนาว แล้วก็เป็นถุงเท้าค่ะ ชอบไหมลูก ของน้องเจคอบเลยนี่ เอาถืออืม เจคอบชอบช้างแม่ก็เลยสั่งช้างมา นี่อันนี้เป็นช้างมา วู้ฮู้น่ารัก ช้าง <laughs> เอา อีกอันหนึ่งเอา เอาเอาตื้อตื้อเลยเอาตื้อเอานี่ช้างเอาช้างตื้อช้างเอา อยากกินก็ไปตักปอกกันลูก นี่ช้าง เอาตื้อกวดหนาวว่าเอาเนี่ยเอ้ยตักปอกสักปอกเมสักก่อนเอาเอานี่เอา ซึ่งอันนี้นะคะอันนี้จะเป็นอ่า ถุงนอนนะคะ แกะอะไรเดี๋ยวแกะเลยดิ โอ้ถุงนอนนี่นุ่มจังเลยน้องเจคอบ โอ้นุ่มนุ่มนุ่ม ไม่ได้ดิ น่าจะใส่สบายลูก โอ้ นุ่มมากเลยอ่ะทุกคน อืม อุ้ยน่าจะใส่สบายเลยแม่วันนี้ นุ่มมากเลยค่ะ อุ้ยน่ารักมากเลยทุกคน เดี๋ยวนะแม่แกะเดี๋ยวก่อน แม่สั่งมาสำหรับ หกถึงสิบสองเดือนนะคะ เพราะว่าเด็กเจคอบโตเร็วมากนี่ น่ารักมากเลยค่ะนี่ เป็นถุงนอนนะคะแม่สั่งแบบแขนสั้นพอมีแขนยาวแล้วเจคอบอะแบบมีชุดนอนแขนยาวเยอะก็จะใส่แบบนี้ โอ้ยสบายเลยแบบนี้ อุ่นนี่อุ่นมา อุ่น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 